ปางบ้านเด้อมะปรางบ้าน โอ้ดกอยู่นะเนี่ย
ก็มีแต่ปกติตอนแรกที่มันใหม่ๆเลยก็จะดกกว่านี้เราเก็บผลผลิตไปเยอะแล้วครับ
จริงๆก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะกลางคืนแล้วก็มาเอาได้นะจริงๆนะ มันจะมองไม่เห็นลูกแค่นั้นแหละ
อาจจะได้
<laughs> เดี๋ยวมาชิมหน่อยสิถ้าถูกใจถ้าถูกใจจะปลูกสักสองสามต้น
เอาลูกต่ำๆเลยเอาครับนี่ ไม่ต้องสอยละ
อีกอันนึงเขาเรียกอีกอันนึงเขาเรียกอะไรนะ
มะยงชิดใช่ครับอันนั้นจะลูกใหญ่มะยงชิดก็จะเป็นลูกใหญ่แล้วก็
มะยงชิด
มันอันนั้นมันจะเป็นประมาณหวานจืดไม่มีรสเปรี้ยว
เอามาชิมดูหน่อยชิมดูหน่อยมา โอ้ดีนะเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นเอ่อถ้าเป็นมะยงชิดมันจะเป็นรสชาติหวานออกจืดๆเป็นแต่ว่าเนื้อเยอะ
อืม เออดี
อันนี้มันจะเป็นเปรี้ยวหวานครับ
เดี๋ยวปลูกมั่งดีกว่า
เป็นมะปรางโบราณธรรมชาติแบบ
อืม
เรา
กี่ปีแล้วต้นเนี่ย
หูต้นนี้น่าจะเกือบสิบแล้วครับ
โอ้